โอเค จับสติกเกอร์ห้ารางวัลนะคะ เอาหนึ่งใบ หนึ่งใบ โอเค นี่หนึ่งใบ เอาไว้ตรงนี้ โอเค
มามี
อ๋อมีไว้ตรงนี้ โอเค อันที่สอง ขอบคุณครับ
อันที่สอง
เขย่าด้วย เขย่า โอเค อันที่สามให้มี อันที่สามมา อันที่สาม สามอัน อันเดียว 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 โอเค มาคนคนคนก่อน อ่ะ อันที่สี่ เร็ว อันที่สี่ เธอ ปินปิน อันที่สี่ ค้างนิดนึง อ่ะ อันอันที่ห้า โอเค พอ อันนี้พอ อันนี้พอ อันนี้ ทิ้ง
อันนี้เท่
โอเค อ่ะ ถือไว้ ถือไว้ อันนี้เป็นเสื้อกล้ามนะคะ เสื้อกล้าม นี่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  เสื้อกล้าม เสื้อกล้าม โอ้ยปินอย่าพึ่ง อันนี้ยังไม่เอา เอาเสื้อกล้ามก่อนนั่ง นั่ง นั่ง ช่วยหม่ามีทำมาหากิน โอเค เสื้อกล้าม อันนี้เสื้อกล้าม คนก่อน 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 อันนึง ใช้ระบบแรนดอมมือ โอเค หนึ่ง
ส
อีกอัน
ีเก้า
ทีละอัน บอกหวยด้วย บอกหวย <laughs> บอก อันเดียว อันเดียว ขออันเดียว อันเดียว อันเดียว ปินอย่าแกล้งแม่ ขออันเดียว เร็วๆ ช้า อันเดียว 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 ปินไม่เล่น อันเดียว เร็วๆเข้า เร็วๆ อันเดียว อันเดียว ใบเดียว ใบเดียว ใบเดียวครับ ใบเดียว เอาไหน อ่ะ สองใบก็ได้ อ่ะ เป็นกี่รางวัลละ สามรางวัลละ อ่ะ อีกสองอัน โห เยอะไป เยอะไป เอาใหม่ เอา สองอัน อันเดียว เร็วๆ ปิดไปเร็ว มันมีจับให้ด้วยที่ปากแตก อ่ะ อีกอันนึง
ค่ะ
please สะอึกเลยอ่ะ มาเร็ว หนึ่งอัน หนึ่งอัน อันเดียว ไม่ขำละ ไม่ขำละ อันเดียว เร็วๆ เออ โอเค อ่ะ ขออีกอันนึง หมดละ ขออีกอันนึง ขออีกอันเดียว อันเดียว เออ เก่งมาก อันนี้หมด อันนี้หมดละ เสื้อกล้ามหมดละ เททิ้ง โอเค อุ้ย โอเค อ่ะ สุดท้าย อะไรเนี่ย กระเป๋าผ้า โยนเข้าไป คนก่อน คนก่อน แรนดอม คน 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 อ่ะ ทีละ ทีละอัน ไม่ขำอ่ะ ทีละอัน อันเดียว ทีละ ทีละอัน เร็วเร็วลีลา ลีลา จริงๆเราหาโปรแกรมไม่เจอ โปรแกรมแรนดอมรูปอ่ะ หาไม่เจอ ต้องให้ลูกจับ เร็วเร็ว เร็วเร็ว ขอ ขอดีๆครับ ขอไหว้ละ ขอดีๆ ไม่เอา อันเดียว ขออันเดียว ปีนหมามีขออันเดียว ปีนเร็วมันสี่นาทีแล้วเร็วๆลูก ขอหนึ่งอัน อันเดียวจริงๆ ขออันเดียวลูก อันเดียว ปีนหยิบทีละอันนี่ ปีนอย่าเล่นนี่ครับ เออ ขอบคุณครับ อ่ะ ไปไหนละ ขออีกที อันหนึ่ง อันสอง two two two.